สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรัก บวกด้วยการงานและก็การเงินของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ในเดือนกรกฎาคม 2565 นะคะ ชาวสิงห์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคม ถึง 16 กันยายนนะคะ หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทยเรา ส่วนวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปนะคะ แน่นอนละค่ะพลังงานนี้มินอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ แต่ว่าดูแบบใดก็ตาม พลังงานนี้ก็คือพลังงานโดยรวม คืออ่านไพ่โดยกว้างๆอยู่ดีนะคะ อย่าเอาการดูดวงทั่วไป ไปตัดสินใจว่าเป็นของเรานะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์มินอยากให้ดูเป็นแนวทางจะดีที่สุดเนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะ มาฟังกันนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณดูภาพรวมก่อนนะคะ The Death นะคะ แล้วก็นะคะ Temperance พวกนี้ The Judgment ขึ้นมานะคะ ในดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นะคะลัคนาสิงห์ Wheel of Fortune นะคะ มันเป็นดวงชะตาที่มันจบนะคะเพื่อนๆ The Death นะจบจากปัญหานะคะเนาะ7 กรกฎาคมนี้ดาวมฤตยูโยกย้ายนะเพื่อนๆนะคะ ราหูก็ย้ายออกด้วยนะคะ แล้วก็ไปเล็งกับนะคะมฤตยูเล็งกับดาวการเงินการงานของคุณนะ มันเป็นสิ่งที่การเงินคุณจะดีนะเพื่อนๆนะคุณจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเยอะมาก ตำแหน่งหน้าที่ก็โตนะคะเพื่อนๆ เรื่องเรียนก็เช่นกันนะ เงินทองมั่นคงขึ้นในหน้าที่การงาน ส่วนการจบหมายถึงว่าเราอาจต้องจบสิ่งร้ายๆ จบสิ่งที่ไม่ดี เช่นงานอาจจะออกอาจจะจบไปทำที่ใหม่ๆ หรือโยกย้ายเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วถามว่าเป็นยังไง บางคนอาจจะ จบจากงานเดิมนะคะ ออกจากสถานที่เดิมๆเพื่อนๆ เพื่อการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมันถึงเวลาแล้วเห็นไหมคะ นะคะ Wheel of Fortune Judgment เนี่ยไม่มีอะไรที่จะเป็นการคงที่ตลอดเวลาเพื่อนๆ เมื่อมันถึงเวลานะคะ Wheel of Fortune เป็นการที่เราเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเพื่อนๆ สัจธรรมกงล้อแห่งโชคชะตามันหมุนไปเรื่อยๆ อะไรที่มันแย่ๆมันหนักๆ ชาวราศีสิงห์ตรงนี้มันจะเบา มันจะดีขึ้น มันจะเป็นดวงสว่างขึ้นนะคะ เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ ลัคนาสิงห์นะ งานคุณก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ จบจากที่นึงอาจจะไปเริ่มที่ใหม่นะคะ เรื่องร้ายๆอะไรก็ตามมันจะแย่อลีก็แพ้ภัยอลีก็จบไปนะเพื่อนๆ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ มันเหมือนการจบวิบากกรรมก็ได้นะคะ ชาวราศีเจออะไรมาเยอะมากมาย ณ ตอนนี้มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไพ่ตรงนี้ขึ้นมาเนาะ ใครที่ทำไม่ดีก็ปล่อยไปนะคะเพื่อนๆ ความยุติธรรม Justice กับ Judgment จะเสิร์ฟถึงที่ ชาวราศีสิงห์บางคนอาจจะอธิษฐานขอพรให้ได้เจอสิ่งดีๆ ราศีสิงห์นะคะ อาจจะอธิษฐานขอพรให้จบเรื่องแย่ๆ ถ้าใครคือคนไม่ใช่ก็จบไป ถ้าใช่ก็คือขอให้ได้กลับมาแล้วมั่นคงถูกไหมคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ แต่ถ้าใครที่ทำไม่ดีก็ปล่อยเป็นเรื่องเวรกรรมนะคะ เพื่อนๆ ความยุติธรรมเสิร์ฟถึงที่ แต่ถ้าใครมีเรื่องคดีจบนะคะ เพื่อนๆจบนะถ้าคุณทำถูกต้อง อันนี้กฎหมาย อันนี้ศีลธรรม แปลว่าคุณจะมีฝ่ายเป็นฝ่ายชนะนะคะ ตรงนี้นะได้รับนะคะ ได้รับโอกาส ได้รับชัยชนะเพื่อนๆนะคะ ศัตรูก็แพ้ภัย ตรงนี้ขึ้นมา ชาวราศีสิงห์เป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ ไพ่ตรงนี้คุณก็เป็นคนที่มีมาตรฐานในความรักนะไม่ใช่อะไรก็ได้นะคะ ตรงนี้แต่ถ้าคุณรักใคร นะคะ ตรงนี้ขึ้นมาเนาะคุณก็จะมีความรักที่มั่นคง ทุกคนก็อยากได้ความมั่นคงหมดละค่ะตรงนี้ ไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยนะคะเพื่อนๆนะแต่ไม่ได้แปลว่าชาวราศีสิงห์ต้องเป็นอย่างที่มินพูดทุกคน เพราะนะคะการเลี้ยงดูการโตมาไม่เหมือนกันนะคะมาดูไพ่ นะคะไพ่ยิปซีนะคะสำหรับนี้เป็นสำหรับของพระพิฆเนศ The Hermit เป็นแก่นแท้ของการปฏิบัติธรรมของการสวดมนต์กับการตื่นรู้ คุณจะเริ่มมีสติมากขึ้นบางคนได้เรียนต่อบางคนนะคะ คุณเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะเฉลียวฉลาดมีองค์ความรู้6ถ้วยเพื่อนๆมีสิ่งเก่าๆจะวนกลับมาหรือเปล่าเห็นไหมคะมันตรงกันเลยเนี่ยนะคะมีสิ่งเก่าๆวนกลับมานะคะควีนถือเหรียญเป็นคนที่มั่นคงทางด้านการเงินการทองนะคะคุณจะมีความสุขขึ้นสบายใจขึ้นเมื่อปัญหาจบไปวิบากกรรมจบสิ่งต่างๆจะเริ่มปรับเปลี่ยนนะคะในทางที่ดีขึ้น นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมีใครสักคนนะคะตรงนี้อยากกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณนะ หรือความรักของคุณจะเริ่มได้พบกับความรักที่รู้สึกว่ามีคนเข้ามาในเติมเต็มอาจจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องงานที่เราติดต่อประสานงานในการที่เราลงทุนร่วมหุ้นอะไรบางอย่างคุยกันแล้วเราถูกชะตาต้องใจนะคะเพื่อนๆตรงนี้เนาะ มีคนเข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์ของคุณนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นคู่ที่เคยสัญญาเห็นไหมคะไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะ2ใบเลยในพื้นดวงนะคะ นะคู่ที่เคยสัญญาอธิษฐานสร้างบุญติดตามกันมาคุณมีโอกาสได้เจอเขาจะเข้ามาเติมเต็มทางด้าน10เหรียญเห็นไหมคะมั่นคงทางด้านการเงินและมั่นคงทางด้านหัวใจเพื่อนๆนะคะทุกคนเรามีคู่หมดแหละ นะคะตรงนี้ที่ผ่านมามันอาจจะเป็นวิบากกรรมที่อาจจะทำให้เราได้เจอใครสักคนที่มันต้องจบมันต้องจากนะเพื่อนๆถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันเนาะหรืองานก็ตามหรืออะไรก็ตามที่มันต้องจบนะคะมันสู่ก้าวสู่ใหม่ที่มั่นคงขึ้นที่ชัดเจนขึ้นที่ใช่ขึ้นก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีครอบครัวนะคะมินจะทายว่าแย่หมดไม่ได้อันนี้มินมองจากภาพรวมนะคะคนที่มีครอบครัวคุณก็ยังเป็น10เหรียญ10ถ้วยยังอยู่ด้วยกันมั่นคงอยู่แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นการที่ว่าคุณอาจจะอยู่กันคนละที่บางคนอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดนะคะหรืออยู่ห่างไกลกันมีโอกาสได้กลับมารวมตัวกันนะคะเพื่อนๆส่วนตรงนี้ถ้าขั้นใดที่มีความรักที่ดีๆคุณนะคะไปดูที่การเงินการงานนะคะได้เลยเนาะแต่ถ้าท่านใดที่มีปัญหาไพ่มันก็ขึ้นว่ามันจะต้อง จบบางอย่างมันอาจจะเป็นการจบนะคะเพื่อนๆจบเพื่อให้เราได้เริ่มต้นใหม่ถ้าใครมีวิบากกรรมถ้าคุณเป็น ครอบครัวนะคะคุณนี่แหละก็คือแฟนเขาเป็นคนตัวจริงนะเพื่อนๆ มันอาจจะเป็นวิบากกรรม ที่ทำให้พลัดพรากหรือมีคนมาแทรกในความรักความสัมพันธ์นะคะ แต่ไพ่ตัวนี้ขึ้นมามันเหมือนว่าเขาได้รู้สึกผิดรู้สึกตื่นบางสิ่งบางอย่างอยากกลับมาง้อคุณนะ นะคะไพ่ตรงนี้เห็นไหมคะมีบางคนอยากกลับมาง้อคุณแต่ว่ามาดูตัวคุณบ้างทำไมตัวคุณรู้สึกคุณสบายใจคุณปล่อยได้แล้วคุณปลงได้ดูไพ่พาขึ้นนะคะเนาะนะคะไพ่ Hermit นะคะไพ่ฤาษีถือศีลขึ้นมาเลยคุณรู้สึกว่าคุณปล่อยได้คุณวางได้คุณคิดทบทวนด้วยเหตุผลนะคะความรักความสัมพันธ์ถ้าเป็นคนที่ นะคะ Judgment เนาะเป็นไพ่ของผลการกระทำเป็นไพ่ของที่ผ่านมาเขาทำกับคุณนะคะดีแค่ไหนข้อเสียมากแค่ไหน นะคะแน่นอนละทุกคนไม่ perfect เล็กๆน้อยๆเรามีความผิดได้แต่ไม่ใช่ผิดซ้ำซากจำเจจนเป็น เขาเรียกว่าจนเป็นนิสัยถูกไหมคะไม่มีคนที่รับได้แล้วค่ะตรงนี้ชาวราศีสิงห์จะรู้ตื่น นะคะจะรู้ว่าเราควรไปทางไหนนะคะคุณอยากได้ความมั่นใจและมั่นคงแหละเพื่อนๆตรงนี้นะคะเดี๋ยวมันมาดูกันว่าอดีตที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง ชาวราศีสิงห์อาจจะคุยกับชาวธนูลัคนาธนูนะคะ Hermit ชาวกันลัคนากันชาวกุมลัคนากุมธาตุดินกันพฤษภมังกรธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Chariot ชาวกรกฎลัคนากรกฎ Justice ชาวตุลลัคนาตุลชาวพิจิกลัคนาพิจิกบางคนนะคะอาจจะมีความรักใหม่เป็นต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลพ่อไม้แม่ไม้ได้นะคะไพ่ตรงนี้นะ และอีกอย่างหนึ่งคุณจะเจอคนที่ใช่สำหรับคุณนะคะสิงห์คิงกับควีนถือถ้วยไพ่คู่ออกมานะคะแต่มินบอกนิดนึงถ้าใครเป็นคู่กันแล้วไซ ยังไม่หมดบุญหมดวาสนาต่อกันเขาเรียกว่าคู่บุญคู่กรรมที่ตัดกันไม่ขาดมีโอกาสที่จะได้กลับคืนมานะคะเห็นไหมมันเป็นเพราะว่าวิบากกรรมอยู่ตรงกลางทำให้เราต้องห่างไกลทำให้เราต้องพลัดพราก นะคะถ้าคุณอยู่เป็นครอบครัวมีลูกมีอะไรด้วยกันมีโอกาสที่จะได้ย้อนกลับมานะคะกลับมาคราวนี้มันจะมีการปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าไม่ใช่แปลว่ามันต้องจบไปนะเพราะไพ่ตรงนี้คุณจะได้พบเจอใครสักคนนะคะ ที่มีโอกาสพัฒนาเขาอาจจะเข้ามาในลักษณะเป็นกัลยาณมิตรเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักนะคะ อาจจะคุยกันเรื่องธุรกิจการงานคุยเรื่องเรียนคุยเรื่องที่เราคุยกันแล้วถูกชะตาพอไพ่คู่ออกมาเห็นไหมคะมันโยกกันหมดเลย3ใบนี้นะคะ ขึ้นมาเนาะนะคะคนคนนี้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุยแล้วคุณวางเขาไม่ได้วางไม่ลงเลยแหละถูกชะตาแต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเอ้ยก็เฉยๆนะค่อยๆคุยกันไปแต่เขาผูกพันกับคุณนะคะเป็นคู่ที่ผูกพันทางจิตวิญญาณนะคะเพื่อนๆคุณกับเขาอาจจะเคยสร้างกุศลผลบุญร่วมกันมานะคะตรงนี้ นะคะ มาดูอดีตที่ผ่านมากัน อดีตที่ผ่านมา The Devil ชาวมังกรลัคนามังกร คุณรู้สึกว่าความรักทำไมคุณเจอคนที่เขารู้สึกว่า เขาเจ้าชู้อ่ะเขามีตัวเลือกทางเลือกเยอะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้หรือคุณเอาเขาออกจากหัวไม่ได้มันเป็นพันธนาการที่อยู่ในจิตใจของเรานะคะเพื่อนๆหรือความรักของคุณนี่แหละคุณเป็นเจ้าของคุณเป็นตัวจริงนะคะไม่มีใครเป็นเจ้าของใครนะคะอันดับแรกก็คือความรักก็คือมีกันและกันนะคะเป็นความรักที่เมตตา ซื่อสัตย์จริงใจต่อกันมาเป็นพื้นฐานเนาะนะคะสร้างกุศลด้วยกัน คุณอาจจะเจอใครสักคนที่เขาอาจจะพันธนาการกับสิ่งอื่นมีครอบครัวแล้วมีเจ้าของแล้วนะคะ ตรงนี้คุณจะหลุดนะคะ เพื่อนๆตรงนี้นะ หรือคุณพยายามหลุดจากห่วงวิบากกรรมนั้นคุณจะหลุดนะเพราะไพ่ The Death มันถึงเวลาแล้ว มันต้องจบนะคะเพื่อนๆนะ นะคะ ตรงนี้ มาดูกัน บางคนความรักอยู่ไกลกันทำให้ความสัมพันธ์มันรู้สึกว่ามีคนมาแทรกกลางก็ได้ The Hanged Man นะคะ3ดาบ9เหรียญ The Star Hierophant 2ไม้เท้า High Priestess 3ไม้เท้า5ถ้วย1เหรียญนะคะ ขอดูความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันหนักหนาสาหัสมากนะคะชาวราศีสิงห์ไพ่ Devil นะคะ เนาะนะคะไพ่ Devil นี้ความรักความสัมพันธ์ถ้าใครที่มีครอบครัวแล้วที่ผ่านมาถ้าคุณหลงไปกับกิเลสหลงไปกับ Devil จะทำให้ครอบครัวเรามีปัญหานะคะเพื่อนๆตรงนี้ทำให้ครอบครัวเราจบครอบครัวเราพังได้ต้องมีสติไพ่กำกับควบคู่กันมาเลยเห็นไหมคะ นะคะมารกับ นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะกับสติอยู่นะคะคนละฝั่งเลยแต่ความรักนี้ถ้าคนเราศีลไม่เสมอกันมันก็ยากที่จะคบกันได้นะเพื่อนๆบางคนไปเจอคนที่คุณคบแล้วเขามีเจ้าของนะคะคุณก็มีความคิดอยู่ตลอดเวลาว่าอยากจะหลุดพ้นจากตรงนี้มันผิดอะ คุณเจอคนที่รู้สึกใช่แต่ในเวลาที่มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันซ่อนเร้นมันเป็นความรักที่เป็นรักสามเศร้า นะคะเป็นความลับแบบลับๆเพื่อนๆคุณรู้สึกเจ็บนะมันแห้งแล้งเหลือเกินในความรักความสัมพันธ์ในจิตใจของคุณนะคะตรงนี้ขึ้นมาเนาะ คุณไม่อยากอยู่กับตรงนี้แหละ มันเหมือนคุณอยากหลุดอยากห่างออกไปความรักบางคนอยู่ไกลกันเพราะหน้าที่การงานและการเงิน มันยากที่จะตัดได้เราเจ็บนะเพื่อนๆมันไม่ใช่ในสิ่งที่เราอยากเจอเลยเห็นไหมคะถ้วยมันล้มถ้วยมันพัง นะคะตรงนี้ขึ้นมา คุณถูกเทหรือเทบางสิ่งบางอย่างเราให้ความรักด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจนะแต่ความรักมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเราหวัง นะคะตรงนี้นะเรายังมีความหวังความฝันบางคนเจอความรักที่อยู่ไกลกันจริงด้วยทางโลกออนไลน์ทางสายงานสายเพื่อนนะคะ มันรู้สึกว่ามันไม่ชัดเจนคุณอาจจะถอยออกมา บางคนเจอความรักเราเพราะเรื่องผลประโยชน์หน้าที่การงานการเงินมันหัวทิ่มอยู่ตรงนี้เป็นแฮงแมนความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่น7วัน7เดือน7ปีเพื่อนๆนะคะตรงนี้เนาะ7ชาติได้นะคะไพ่พวกนี้เนาะหมายถึง นะคะมันเป็นตำนานมินแค่พูดตรงนี้นะคะไม่ได้แปลว่าพวกคุณต้องเป็นอย่างนั้นหรอก แต่เราทุกข์ใจความรักที่ทุกข์ระทมขมขื่น เราได้มีสติเราได้รับรู้นะคะบางคนมีคนใหม่มาแทรกกลางนะเพื่อนๆ The Death ขึ้นมามันต้องจบเพื่อนๆทั้งจบปัญหาจบวิบากกรรม นะคะมาดูฝั่งเขากันบ้างมันเป็นยังไงบ้างนะคะฝั่งเขา คนที่มีปัญหากับคุณนะคะหรือคนที่คุณคบคนคุยคนที่เป็นปัญหานะคะเป็นยังไงบ้างมาดูฝั่งเขากันบ้างนะคะ คิงถือไม้เท้านะคนนี้ทำงานเก่งทำงานเยอะทำงานมากนะคะ มี passion เรื่องงาน10ดาบมาเขาบอกว่าเขาไม่สบายหรือเปล่าหรือไม่เขาก็เหนื่อยเพื่อนๆเหนื่อยหรือจบอะไรมาก็ได้นะเหนื่อยสะสมมาเยอะแล้วก็ได้ในความรักความสัมพันธ์6ถ้วยแต่เขาก็ยังนึกถึงสิ่งเก่าๆวันเก่าๆหรือเขาไปวนเวียนกับสิ่งเก่าก็ได้นะหรืออาจจะเป็นคุณก็ได้เพราะไพ่มันออกมาเหมือนกันเห็นไหมคะ นะคะ8ถ้วย คิงถือถ้วยนะคะ The Death 1ไม้เท้า The Tower 1ดาบความรักความสัมพันธ์นี้มีคนที่ไปจับได้ไปโป๊แตกบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาดูฝั่งเขามันเหมือนคุณเลยนะคะ บางคนจบกันกระทันหันนะคะเพื่อนๆนะ บางคนเหนื่อยสะสมมาเยอะ นะคะเห็นไหมมันเหมือนว่าจบก็จริงนะคะมันเหมือนแต่ว่าความรู้สึกมันไม่จบ เขายังเฝ้าคิดถึงคุณยังนึกถึงคุณอยู่ นะคะตรงนี้ความรักมันทำให้เราเจ็บและเสียใจบางคนนะคะเจอกันก็พลัดพรากบางคนอยู่ด้วยกัน นะคะบางคนอยู่ด้วยกันบางคนก็ทำงานหน้าที่อยู่ไกลกันก็ได้นะความรักรู้สึกว่ามันต้องเดินออกมาทั้งที่ยังเจ็บยังทุกข์ใจยังรักก็ได้บางคนไม่ได้หมดรักหรอกแต่มันหมดแรงมันเหนื่อยนะเพื่อนๆสะสมมาเยอะ นะคะอะไรก็ตาม นะคะ มาดูกันนะคะว่าใช่คุณไหมเขาคิดยังไงคุณ แต่ไพ่มันนะคะมันสมพงษ์นะคะกับคุณเลยนะคะ ขอดูนะคะเขาคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์บางคนที่เป็นประเด็นคนที่เป็นปัญหา สามเหรียญเขายังมองภาพที่มีแต่คุณ ยังจดจำสิ่งที่มีคุณอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆมันเหมือนเขาอยากจะวนอยากจะเวียนอยากจะกลับมาเคลียร์ปัญหากับคุณก็ได้นะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นคนที่ดีที่สุดใช่ที่สุดน่าชื่นชมคุณน่าจะเป็นคนที่มีอะไรดีๆที่เขายังอยากถือไว้นะคะตรงนี้นะ The Sun นะคะ ที่ผ่านมาหนึ่งนะคะมีการรู้สึกว่ามีคนแอบทำอะไรลับหลังหรือเราระแวงกันไม่เชื่อใจกันหรือเปล่าในความรักความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยเขายังคิดว่าคุณคือคนที่ใช่เนี่ยไพ่เหมือนคุณเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะเปิดสดๆไม่ว่าจะที่ฐานเปิดไว้รอ สับมาถอดมามันก็เหมือนเดิมนะคะเนี่ยเขาเหมือนเขาอยากกลับมาง้อคุณนะอยากกลับมาขอโอกาสคุณ อยากทักอยากสื่อสารอยากพูดอยากคุยนะคะตรงนี้ขึ้นมาเป็นประเด็นเลย นะคะ แต่ The Lover นะ ชาวเมถุนลัคนาเมถุนนอกนั้นมินอ่านไพ่นะคะธาตุให้หมดแล้วเนาะ แต่ความรักนี้มันมีคนที่ มันเป็นรักที่จะต้องเลือกมันเป็นความรักที่เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่านะเพื่อนๆนะเขาวางคุณไม่ได้แต่คุณอาจจะมีคนของคุณหรือเขามีคนของเขาหรือบางกรณีต่างคนต่างมีคนของกันและกันอยู่ก็ได้นะคะ The World เป็นคนต่างชาติเป็นคนแดนไกลก็ได้นะคะ เขาตัดคุณไม่ขาดเพื่อนๆเขายังมองถ้วยที่มันล้มถ้วยที่มันพังหรือ เขาเสียดายอะไรอาวรณ์ในสิ่งที่เขาทำ ในสิ่งที่เขาก่อ นะคะเพื่อนๆนะคะในสิ่งที่เขาทำให้มันเป็นปัญหาเรื่องรักสามเศร้ามีคนมาแทรกในความสัมพันธ์นี่แหละมันเหมือนเขาอยากได้โอกาสกับคุณนะคะไพ่ของคุณมันตรงกันกับคลิปที่แล้วนะคะเพื่อนๆนะ เนี่ยความสัมพันธ์นี้ราศีสิงห์ไพ่คุณขึ้นมานะคะเขาเหมือนเขาอยากกลับเข้ามาอยากจะพยายามอีกรอบนึงเขายังเฝ้ารอยังเฝ้ามองคุณอยู่นะคะตรงนี้นะมันอาจจะดีเลย์นะคะในความรักความสัมพันธ์นี้ มินขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้างว่าจะเป็นยังไงนะคะ หนึ่งถ้วยขึ้นมาใบแรกเลย คิงถือไม้เท้า The Judgment 6ไม้เท้า 10ถ้วยเพื่อนๆ Wheel Temperance 6ถ้วยนะคะ8เหรียญ5เหรียญ Hierophant นะคะ1ดาบเนาะนะคะ คิงถือดาบออกมา ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณฝ่าฟันอุปสรรคปัญหามาเยอะมากในความรักความสัมพันธ์นะคะมันเหมือนคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บนะเพื่อนๆนะคุณรู้สึกว่าคุณอยากได้ความชัดเจน ไพ่ตรงนี้มินพูดนิดนึงนะคะสำหรับกรณีคนที่มีประเด็นปัญหา1นะคะจะมีโอกาสที่คนเก่าๆของคุณนะคะเพื่อนๆได้ติดต่อมาหรือวนๆเวียนๆกับสิ่งเดิมๆกลับไปกลับมานะแต่ว่าคุณอยากได้ความจริงนั่นแหละอยากได้ความชัดเจนเขาบอกเขาไม่มีคุณเขาก็เหงานะคะเพื่อนๆแต่ความรักนี้ มันเป็นปัญหาเรื่องคนที่มีเจ้าของแล้วกลับมามันก็ผิดศีลธรรมอยู่ดีท่านบอกให้คุณตื่นรู้ให้มีสติให้รับรู้ของเหตุและผลปัจจัยมันเป็นไปได้ลำบากสำหรับบางกรณีนะคะที่คุณมีปัญหาที่ไปเจอรักสามเศร้ามันเป็นวิบากกรรมนะคะเพื่อนๆมันต้องคือเราต้องคิดได้แล้วนะคะอะไรประมาณนั้นเนาะนะคะมันวนเวียนอยู่ แต่ทีนี้คุณกลับกลายเป็นว่าคุณจะตื่นรู้มากกว่าคุณจะหลุดจากตรงนี้ไม่เอาแล้วพอแล้ว คุณจะพบกับคนใหม่มากกว่านะคุณรอเจอคนใหม่คนที่ใช่คนที่จะมาช่วยกันสร้างครอบครัวคนที่จะมาจริงจังและชัดเจนตอนนี้คุณปล่อยได้คุณวางได้แล้วคุณสบายใจมากแล้วคุณรอพรหมลิขิตที่จะเจอคนที่ใช่สำหรับเรามากกว่าตอนนี้คุณบอกคุณสนใจโฟกัสเรื่องเรียนเรื่องงานเรื่องที่เราอยากทำ นะคะเงินคุณดีมากๆเลยชาวสิงห์นะคะ6ไม้เท้าเดินหน้าสู่ชัยชนะกับตัวเรา คุณไม่อยากจะกลับไปเจ็บอีกแล้วสำหรับกรณีคนที่มีประเด็นปัญหาถึงแม้เขาจะกลับมาอันนี้นะคะ แต่สำหรับคนที่คุณนี่แหละเป็นตัวจริงเป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่มาก่อนนะคะแน่นอนแหละถ้ามันเป็นวิบากกรรมที่เขาไปเจอไปคบคนใหม่นะคะไพ่ตรงนี้นะเขาจะกลับมาหาคุณเขาจะเอาชนะใจคุณนะคะเพื่อนๆพรหมจะลิขิตให้ย้อนกลับมานะคะตรงนี้เห็นไหมกลับมาเพื่อเป็นครอบครัวกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่คนเก่าๆกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาคุณเป็นคู่บุญคู่กรรมกันที่ตัดกันไม่ขาดเพื่อนๆตรงนี้ นะคะเขาเหงาเขาเศร้านะคะเขาจะกลับมาปรับเปลี่ยนบางสิ่งบางอย่างให้มันดีขึ้นให้มัน balance ขึ้น ไพ่ตรงนี้ออกมานะคะ แต่คุณก็จะดูถึงความเป็นจริง ถ้ากลับมาแล้วเหมือนเดิมทำซ้ำๆคุณก็ไม่เอานะคุณก็เอ้ยไม่เอาละถือดาบใส่เลยพอแล้วฉันเจ็บมาเยอะแล้ว บางกรณีมันจบวิบากกรรมจบปัญหาเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้แต่ถ้ากลับมาแล้วเหมือนเดิมแน่นอนละคุณไม่เอานะคะเพื่อนๆชาว นะคะ เพื่อนๆชาวราศีสิงห์เนาะอันนี้นะคะมันเป็นประเด็นแบบนี้ นะส่วนคนโสดแน่นอนละคุณจะได้เจอคนที่ใช่คนที่จะเข้ามาผูกพันเข้ามาเริ่มต้นจากการเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะจะมาสานต่ออะไรเงี้ยนะคะจะมาเดินหน้าแต่ไพ่ Victory ตรงนี้มินบอกนิดนึงนะคะไพ่ตรงนี้คือไพ่ช้านะ ช้าไม่ได้แปลว่าคุณคบกับใครนะ3 ปีแล้วช้าแบบนี้ไม่ใช่นะมันไม่ชัดเจนไม่ใช่แบบนั้นนะคะช้าคือความสัมพันธ์นี้มันจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทุกวันสานต่อนะคะ ถามสารทุกข์สุขดิบเอาใจใส่กันนะคะไพ่ตรงนี้แต่ว่ามันอาจจะนานเพราะคุณเคยเจ็บคุณเคยมีแผลหรือคุณไปใส่ใจเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าความรักมันจะดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ ช้าๆนะเพื่อนๆแต่ว่าสง่างามแล้วมั่นคง คุณไม่ได้รีบร้อนนั่นเองนะคะหรือเขาไม่ได้รีบร้อนนะคะ โอเคงั้นมินขอดูการเงินการงานนะคะนิดนึงนะ การเงินการงานชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะมีการเปลี่ยนแปลงมีการขยับขยายมีการจบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่นะคะแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงสู่การนำสิ่งที่ดีและชัดเจนและมั่นคงมาสู่ตัวเรานะคะเพื่อนๆตรงนี้นะมินบอกก่อนเนาะไพ่นะคะ ดีเลยนะคะบางคนจะรอต่อสัญญาบางสิ่งบางอย่างว่าบางคนรอเอกสารรอวีซ่าเกี่ยวกับการเดินทางต่างชาติต่างประเทศมีโอกาสผ่านสำเร็จบางคนรอเงินประกันมีโอกาสได้นะคะเพื่อนๆมีโอกาสมั่นคงทางการเงินขายอสังหาที่ดินนะคะ บางคนเนาะจะเป็นสถาปนิกออกแบบก่อสร้างนะคะ The Star เนาะคุณจะสบายใจขึ้นเพื่อนๆมันเป็นช่วงที่สบายๆช่วงที่อาจจะมีการเดินทางพักผ่อน บางคนได้ต่อเติมโยกย้ายนะคะบ้าน ต่อเติมอย่างเงี้ยนะคะมีโอกาสนะไพ่มันขึ้นมานะคะ ขอดูเพิ่มเติมการเงินการงาน ไพ่ใบแรกออกมา8เหรียญเลยค่ะ คุณหวังที่จะเก็บเงินได้มากขึ้นแปลว่าสิ่งที่คุณหวังมันเป็นจริงเพื่อนๆเห็นไหมคุณตอกเหรียญเก็บเงินเก็บทองได้มากขึ้นเป้าหมายคุณสำเร็จนะคะประการแรกก่อนนะ ควีนถือเหรียญนะคะออกมาการันตีนะคุณจะมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวย มีโอกาสต่อยอดธุรกิจบางสิ่งบางอย่างนะคะ หกไม้เท้าการเดินทางที่เนิ่นนานคุณประสบผลสำเร็จแล้วนะคะเพื่อนๆอะไรที่คุณทำมาเนิ่นนานมันเป็นรูปเป็นร่างแล้วได้ผลกำไรเก็บเกี่ยว นะคะบางคนที่เป็นรัฐวิสาหกิจ ราชการนะคะได้ก้าวหน้านะคะตรงนี้หรืองานอะไรที่คุณทำมาเนิ่นนานออนไลน์การค้าการขายถือว่ามั่นคงบางคนอยู่ต่างประเทศนะคะ ได้โยกได้ย้ายนะคะเป็นช่วงที่สบายๆนะคะ เอ็มเพลเนาะต่างชาติต่างถิ่นมั่นคง เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะถ้าไม่ใช่คุณก็แปลว่าแฟนหรือ ลูกน้องหรือไม่ก็ญาติพี่น้องเรามีโอกาสเป็นไปได้นะคะเพื่อนๆตรงนี้นะคะก้าวอีกระดับหนึ่งที่มั่นคงขึ้น นะคะ คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วละค่ะ บางคนทำงานออนไลน์การค้าการขายไม่ใช่ทำอย่างเดียวนะคะคุณทำอะไรหลายอย่างมากเงินสะพัดเลยล่ะค่ะเพราะใบนี้ก็การันตีเนาะอันนี้เป็นเงินสะพัดนะคะเพื่อนๆทำอะไรมากกว่าหลายอย่าง บางคนอาจจะอยากเรียนเสริมเพิ่มเติมบางสิ่งบางอย่างคุณก็สามารถเรียนได้ นะคะมีโอกาสมีโชคลาภหรือมีเงินก้อนเข้ามานะคะทำธุรกิจช่วงนี้บูมเลย นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ก็เมตตาคุณเป็นคนที่ชอบ สร้างบุญสร้างกุศลอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆตรงนี้นะ คะ คุณวิ่งเต้นเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานนะคะเยอะมากช่วงนี้นะเดินทางบ่อย นะคะ โอ้ไพ่ใต้สำรับเป็นเดอะซัน ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะคุณมีความสุขขึ้นมีออร่านะคะช่วงนี้ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์ทุกสิ่งทุกอย่างจะดำเนินไปในทางที่ดีในทางที่สมบูรณ์ในคุณที่วางแผนไว้นะคะหมดวิบากกรรมจบบางสิ่งบางอย่างทั้งเรื่องงานเรื่องอะไรก็ตามที่มันยุ่งยากวุ่นวายจุกจิกใจเรา เดินทางเหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์มันจะค่อยๆชัดขึ้นแล้วสว่างไสวเพื่อนๆนะเตรียมตัวรับสิ่งที่ดีงามได้เลยนะคะ เรื่องงานนะคะเนาะ ดาวการงานการเงินคุณดีมากๆนะคะ ขอไพ่แนะนำนะคะไพ่จะแนะนำชาวสิงห์ยังไงบ้างเกี่ยวกับความรักเนาะ The Judgment เห็นไหมคะ ถึงเวลาหลุดพ้นจากห่วงวิบากกรรมสิ่งต่างๆนะคะเพื่อนๆอะไรก็ตามที่คุณคิดว่ามันจะไม่ได้ที่คิดว่ามันจบไปแล้วนะคะ Judgment เป็นสิ่งเก่าๆนะคะเพื่อนๆหรือคู่บุญคู่กัลยาณมิตรจากอดีตชาติคนที่สร้างกุศลกันมาหรือสิ่งต่างๆที่มันเหี่ยวแห้งหรือเราไม่สบายมันมีโอกาสฟื้นตัว แสงทองที่สาดส่องเข้ามา Judgment เห็นไหมคะดอกไม้นะก็ผลิบานสวยงามนะคะเพื่อนๆนะ ในถือไม้เท้า The Sun นะคะ ว้าว10เหรียญนะคะคนที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตของคุณให้สวยสดงดงามคนที่จะเข้ามาให้หัวใจคุณเต้นแรงคนที่จะเข้ามาเติมเต็มให้ชีวิตคุณให้ของคุณให้สวยสดงดงามมีความสุขนะคะเพื่อนๆเขาจะก้าวเข้ามาหรือตัวคุณได้ที่จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จ คนที่จะมาอุปถัมภ์ค้ำจุนของคุณเห็นไหมคะคนที่จะมาเป็นคู่กัลยาณมิตรของเรามาแล้วนะคะจะมั่นคงขึ้นนะคะไพ่ตรงนี้เนาะสีไม้เท้าเห็นไหมคะมั่นคง นะคะ หน้าที่การงานก็เติบโต มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ชาวราศีสิงห์เตรียมตัวได้เลย นะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID Line อยู่ใต้วิดีโอคลิปนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ค่าครูนะคะ ก็ทิ้งไว้ตรงนี้อย่างละเอียด แต่ว่าแอดไลน์ทักเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ จะมีแอดมินก็คือแฟนหมอมินนั่นแหละค่ะคอยตอบ แต่ถ้าแฟนไม่ว่างนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะเพื่อนๆ บ้านมินนะคะ บ้านแฟนต่อเติมนะคะ จะทำห้องสตูดิโอเนาะนะคะ ของมินนี่แหละ อาจจะเป็นมินที่คอยตอบ แต่ว่าอาจถ้าตอบช้า มินก็ขออภัยมาล่วงหน้าด้วยนะ เพราะว่ามินอาจจะทั้งทำคลิปทั้งดูดวงอยู่นะคะ นะคะ ถ้าคุณจริตตรงกับหมอมินก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ แต่ว่ามินอยากบอกกล่าวนิดนึงนะคะ ต้องสำหรับคนที่พร้อม คุณต้องพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะรอคิวได้นะคะ เป็นการโอนจองล่วงหน้าเพื่อจะรอคิวอาจจะได้ 2-3 วันนะคะ จะอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ชอบช่วยกด Subscribe แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ